มาเก็บผักกะแยงนาไปใส่แกงหน่อไม้กันจ้า นี่ อึ๊บ หอมเด้อจ้า หอมหอม
ผักกะแยงนา
เพื่อน
แกงหน่อไม้
ไปใส่แกงหน่อไม้ โอ้ ข้าวงามเด้อจ้า ปีนี้ข้าวงาม มาชมนาเพิ่นจ้า นี่
หลังจากไปเก็บผักมาก็ไปเลาะทุ่งมา หน่อไม้ก็จืดพอดีจ้า หน่อไม้นี่เฮาจะทุบเอาเด้อจ้า หลังจากนี้เฮาก็มาใส่น้ำยานางกับข้าวเบือเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้เฮาปรุงเลยเด้อจ้า ปรุงตามใจชอบตัวเองเลยจ้า ใส่ผงนัวจ้า ใส่ปลาร้า ใส่พริก ใส่หยังลงไปเลย ตามใจเฮาชอบนั่นล่ะจ้า หลังจากที่หน่อไม้สุกแล้ว เฮาก็ใส่นี่เลยจ้า ผักขะแยงนาที่ไปเก็บมานี่ล่ะจ้าพี่น้อง ตัวนี้เกิดตามธรรมชาติจ้า ตามไฮ่นาบ้านเฮาจ้า บอกเลยจ้า ใส่แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บหอมจ้าพี่น้อง แม่บอกว่ามื้อนี้มากินข้าวป่าพะนะ ลูกเลยว่ามันบ่แม่นป่าเด้แม่ มากินอยู่โรงสีจ้า มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บมากจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องปุ๊น้อยด้วยเด้อจ้า